เนเธอร์แลนด์ เที่ยวเนเธอร์แลนด์เช็คอินไหนได้บ้าง นี่เลย วันนี้เรามีสถานที่เช็คอินในเนเธอร์แลนด์มาให้ทุกคนค่ะ เมืองลิเซ่ เมืองแห่งดอกไม้งาม และมีชื่อเสียงในประเทศเนเธอร์แลนด์ คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนถ้ามาที่นี่ เพราะคุณจะได้เห็นดอกทิวลิปสวยๆ บานสะพรั่งเต็มท้องทุ่งหลากหลายสีสัน มากมายเหมือนเราเดินอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยาย ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ โอ้ มันสวยมากเลยนะคะทุกคน แต่คุณต้องมาในช่วงกลางเดือนเมษาถึงต้นเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะ ถึงจะได้เห็นดอกไม้สวยๆแบบนี้ เพราะน้องๆกำลังเบ่งบานเต็มท้องทุ่งกันค่ะ หรือใครอยากเข้าไปเที่ยวในสวนเคอร์เคิลโฮปก็ได้นะคะ แต่ในสวนจะต้องเสียบัตรเข้าชมนะคะ โดยส่วนตัวแล้วพี่ว่าคนเยอะถ่ายรูปไม่สวย มาเที่ยวแบบทุ่งโล่งแบบนี้ สวยกว่าและฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ เทศกาลดอกทิวลิปเนเธอร์แลนด์ จัดขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โดยการริเริ่มของนายกเทศมนตรีแห่งเมืองลิเซ่นั่นเองล่ะค่ะ ก่อนมาเที่ยวต้องวางแผนดีๆนะคะ เพราะน้องๆมีช่วงระยะเวลาในการออกดอกค่ะ ไม่งั้นจะพลาดโอกาสได้เดินชมดอกทิวลิปสวยๆแบบนี้ ที่เหมือนเราตกอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยายนะคะ โอ้ยน้องๆสวยมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูสดใส สีแดงก็มีค่ะ มีหลากหลายสีสัน บอกเลยว่างานนี้คุ้มมากจริงๆค่ะ นี่คือสีชมพูนะคะ โอ้โห ถ้ามาช่วงที่น้องๆเริ่มเบ่งบาน รับรองที่นี่คุ้มสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เป็นไงกันบ้างทุกคน เห็นความงามดอกทิวลิปตามธรรมชาติบนทุ่งกว้างแบบนี้ มีใครอยากมาเที่ยวบ้างคะ และอีกหนึ่งสถานที่แนะนำเลย ต้องมา Cherry Blossom Park ที่อัมสเตอร์ดัม หรือที่ใครๆเรียกกันว่า ดอกซากุระบานที่เนเธอร์แลนด์นั่นแหละค่ะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน น้องๆไม่ใช่ดอกซากุระนะคะทุกคน แค่เขาเรียกกันเฉยๆ น้องๆคือดอกเชอร์รี่ ซึ่งเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับดอกซากุระ และเบ่งบานในช่วงเดือนมีนา น้องๆมีอายุการเบ่งบานที่สั้นมากๆเลยล่ะค่ะ คือมาเร็วเคมเร็วค่ะทุกคน ที่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งที่ที่ควรมาเช็คอินสุดๆ ได้สูดบรรยากาศบริสุทธิ์ พร้อมวิวสวยๆ ของดอกไม้ ถือเป็นการพักผ่อนที่ลงตัวแล้วค่ะ บริเวณนี้จะเป็นสวนเล็กๆเท่านั้นนะคะ แต่นักท่องเที่ยวเยอะมาก เวลาที่น้องออกดอกค่ะ หรือใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเรือชมวิวสวยๆของประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ได้นะคะ บรรยากาศฟินสุดๆค่ะ เพราะสองฝั่งคลองผู้คนก็ออกมานั่งเรือเล่นกัน ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของประเทศเนเธอร์แลนด์ที่สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวละค่ะ อยากรู้ว่าสวยจริงไหม ต้องมาสัมผัสกันนะคะทุกคน ถ้าไม่เห็นกับตา อย่าเชื่อเรานะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่ แนะนำให้มาเที่ยวในช่วงซัมเมอร์นะคะ เพราะช่วงซัมเมอร์อากาศดีสุดๆเลยล่ะค่ะ แต่ถ้ามาในช่วงหน้าหนาว จะไม่ได้เที่ยวอากาศแบบนี้นะคะทุกคน มาต่อกันที่เมืองคิดโฮเรนกันเลยค่ะ เมืองนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองเวนิสสองของประเทศเนเธอร์แลนด์เลยทีเดียวล่ะค่ะ เพราะเป็นเมืองที่ไม่มีถนนให้รถวิ่ง ผู้คนที่นี่ใช้แค่เรือเป็นยานพาหนะในการสัญจร จึงเป็นเมืองที่ปลอดมลพิษมากที่สุด และเงียบสงบมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชลคิดโฮเรนนั่นเองล่ะค่ะทุกคน เราก็มานั่งเรือชมวิว ชมบรรยากาศแบบนี้ฟินสุดๆเลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าสวยจึ้งมากค่ะ งานนี้ห้ามเชื่อนะคะ ต้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเองว่าสวยจริงหรือเปล่า บอกเลยว่าถ้ามาแล้วไม่พลาดแน่นอนความสวยของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ โอ้ ไม่ใช่นะคะงานนี้ ที่นี่คือบ้านแต่ละหลังเขาจะใช้สะพานเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน ดังนั้นเวลาจะไปหากันหรือสัญจรหากันก็จะเดินข้ามสะพานไปนะคะ มาเที่ยวเนเธอร์แลนด์แล้วได้อะไร นอกจากเราจะได้สัมผัสอากาศอันบริสุทธิ์แล้ว เรายังได้สัมผัสธรรมชาติอันบริสุทธิ์ด้วยนะคะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น อยากรู้ว่าสวยจริงสวยจึ้งหรือเปล่า งานนี้ต้องมาลองค่ะ มาสัมผัส แล้วจะได้รู้ว่าเนเธอร์แลนด์มีอะไรสวยๆอีกเยอะ เพราะการออกเดินทางเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ดังนั้นเราจึงไปให้ไกลไปให้สุดๆ แล้วค่อยหยุดกันที่ความชอบไปเลยค่ะ